สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะขอ Quick Review นะคะสำหรับลูกค้าหลายคนนะคะที่จะเอาถังไว้บรรจุอาหารนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นถังบรรจุอาหารที่เป็นฟู้ดเกรดนะคะ ตอนนี้หลาย ๆ ที่ของร้านอาหารนะคะทำน้ำซุปทำอาหารนะคะ ส่งให้โรงงานอย่างเร็ว ๆ นี้ก็คือมีเชฟใหญ่นะคะ ก็ส่งเข้าโรงงาน retort เนาะก็คืออาจจะต้องที่โรงงานอาจจะทำ kitchen อาจจะทำแบบว่าพื้นที่ไม่ได้เยอะ แต่ว่าอันเนี้ยประกอบ อันเนี้ยสามารถจะขนเขาเรียกว่าเป็นภาชนะที่เอาไว้ขนอาหารเนาะเป็นถังขนอาหารนะคะ ใส่อุณหภูมิเกินเมื่อวานมีลูกค้าถามมาว่าใส่เกิน 60 ได้ไหมนะคะ ใส่เกิน 60 ได้นะคะ เมื่อวานถามเชฟเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มี 2 ไซส์นะคะ ที่แนะนำเลยว่า 1 คือใส่พวกน้ำจิ้ม หรือว่าใส่พวกน้ำซุป หรือว่าใส่อาหารตัวอาหารเองก็ได้นะคะ ไซส์แรกนะคะ ไซส์นี้ที่น้องถือนะคะ ไซส์นี้จะเป็น 8 ลิตรเนาะก็คือขนาดกำลังโอเค แล้วก็ฝาลักษณะของการปิดฝานะคะ มันจะเป็นฝาที่ถ้าอัดแน่นลงไปมันไม่ได้ถึงสุญญากาศ 100%นะคะ แต่ว่าถ้าอัดแน่นลงไปก็คือมันก็จะไม่แตกหักเสียหายง่ายนะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ที่ขายเยอะมากๆนะคะ ในกลุ่ม food นะคะ ไซส์นี้คือ 15 ลิตร แต่ว่าดูตัวถังแล้ว body จริงๆ อาจจะเกือบ 20 นะคะ แต่ว่าอันนี้คือ cap ของพื้นฐานก็คือประมาณ 15 นะคะ จะเป็น 2 ตัวนี้ค่ะที่โรงงานอาหารใหญ่แล้วก็ลูกค้าในพื้นที่นะคะ ซื้อไว้สำหรับการบรรจุอาหาร แล้วก็การเอาไว้เคลื่อนที่ของอาหารนะคะ เป็นพลาสติกชนิดฟู้ดเกรดนะคะ แล้วก็เป็นเกรดที่ทนความร้อนได้ดีนะคะรายละเอียดส่วนใหญ่ใบรับประกันสามารถจะไปดูเนื้อพลาสติกได้ที่ตรงหน้าเว็บได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราส่งหลาย ๆ บริษัทของในเครืออาหารของกลุ่มมหาชนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ร้านอาหารนะคะ ก็ผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะ ขอบพระคุณ